เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ช่วงก่อนปีใหม่นะ Transcend นะครับผมเป็นบริษัทที่เขาทำ SSD เนี่ยเขาได้ทำการส่งเจ้าตัว SSD ตัวนี้มาให้ลุงแมวได้ลองนะครับ เขาบอกว่าสามารถใช้กับ PlayStation 5 ได้นะ แล้วก็เป็น SSD นะครับ1 TB ที่เป็นรุ่นประหยัดนะ ราคาไม่ค่อยสูงนะครับสำหรับใครที่คิดจะเติมพื้นที่ SSD ใน PlayStation 5 แต่ว่าไม่ได้อยากจะจ่ายสูงมากนักนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้สามารถใช้ได้นะ PCIe SSD 240s Gen 4 คูณ 4 นะครับผม แล้วก็เป็น M2 2280 80 มิลลิเมตรแล้วก็เขียนว่า NVMe ถ้าเปรียบเทียบกับตัว SSD ของ PlayStation 5 ที่มีอยู่แล้วนะครับ มันจะเร็วกว่าหรือว่าช้ากว่าแค่ไหนนะ เพราะว่าอันนี้ก็แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็น SSD ราคาสูงนะครับ เราก็ต้องมาดูว่าถ้าราคาประมาณนี้ความเร็วที่เราได้เนี่ยเรายอมรับได้ไหมนะ ราคาตัวนี้นะครับลุงแมวเปิดดูนะใน Shopee นะครับผมจากร้าน Banana ลุงแมวใส่ลิงก์ไว้แล้วนะครับ ใครสนใจไปซื้อได้นะ ตอนนี้ลด 11% อยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 5,850 บาทนี่นะ ตัวนี้นะ ครึ่งหมื่นครึ่งหมื่นดูดีนะดูดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ว่ายังไงก็คือเราจะไม่ได้เห็นเขาเมื่อเราใส่เข้าไปนะนี่เขาบอกว่าทำอย่างเงี้ยแล้วมันจะดึงออกง่ายๆเลย อ่ะลอง เฮ้ยมันง่าย อ๋อ มันง่าย ถ้าทำเป็นมันก็ง่ายแฮะ เราจะทำการแกะตรงนี้ นี่แหละ มันก็ค่อยๆออกมาละ นี่ทำการเปิดเนอะ ทำอันนี้นะ นี่นะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีตัวเลขอยู่เห็นไหม110นะ ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะ ก็เขาบอกให้ก่อนที่จะทำการไขน็อตออกนะ เราจะเอาตัว SSD ของเรานะครับ ซึ่งลุงแมวตื่นเต้นมาก มาเสียบอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะ จะมีหัวแบบนี้อยู่นะครับ ตรงร่องตรงนี้นะ เพราะนั้นเสียบตรงนี้แน่นอน ก็ต้องวัดดูนะครับว่าของเราเนี่ยจะเอาน็อตไอ้ตรงไขน็อตออกเนาะ แล้วมันจะมีคล้ายๆเป็น spacer นะครับ ก็คือพื้นที่เว้นว่างเนี่ย เป็นคล้ายๆเป็นวงแหวนที่จะเอาไปวางเนี่ย เอาไปวางตรงไหนนะ เดี๋ยวเราลองแกะตัวนี้ดูก่อนนะ ดึง SSD ออกมาแล้วนะ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่นะ แบบนี้นะครับ นี่นะ เยอะ แบบนี้นะ เราจะเสียบตรงๆนะครับ ก็ต้องกะนะ ก็ดูจากสายตาแล้วก็น่าจะเป็นที่ 80 นะ 80 หมุนลงมาเลยจนสุดนะ แบบนี้เนาะ นี่นะครับห่วงเหล็กอยู่อย่างนี้ ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆที่ spacer นะก็คือ วางให้ตัว SSD ของเราอ่ะมันลอยอยู่นะก็เอาไปวางในรู 80 ใช่ไหมแล้วก็เอาตัว spacer ตัวนี้ ไปวาง 80 ให้ทำการเสียบ นะครับ ตัวนี้นะเข้าไป ก็เอียงๆนิดนึงก็ได้ไม่ขนาดนั้นนะ นี่ตัวนี้นะครับลุงแมวทำการเสียบเข้าไปแล้วนะ ปึ๊บแบบนี้ เสียบแน่นๆเลยนะครับ ดังกึกแล้วเห็นไหม มันจะเอียงแบบนี้นะก็ กดลงไปนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่นะแล้วเราก็ ทำการหมุน สำหรับคนที่ ได้งานช่างศูนย์แบบลุงแมวเนี่ย <laughs> ก็มีความเกร็งกันนะก็ค่อยๆหมุนเข้าไปใจเย็นๆ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองกันนะว่า SSD 1 TB นะครับของ Transcend เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับตัว Original ที่เขาให้มา กับตัวเครื่องนะเก็บได้กี่เกมนะครับผมแล้วก็ความเร็วแค่ไหนสามารถเล่นเกม Next Gen ราบรื่นได้แบบไหนบ้างไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ พอเราเปิดเครื่องมานะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวหนังสือที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ นี่คือเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ หากเราใช้ Drive SSD M2 นะครับต้อง format คือต้อง format เจ้าตัว Transcend ที่เราใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ การ format นี้เนี่ยจะทำให้ข้อมูลใน SSD M2 ตัวนั้นเนี่ยหายไปหมดเลยนะถ้าใครใช้ SSD เก่านะครับก็ เก็บข้อมูลไม่ได้นะจะต้อง format ทิ้งไปทั้งหมดนะครับไม่สามารถใช้บางส่วนเพื่อเอามาเก็บเกมและเก็บข้อมูลอยู่ได้นะจะถูก format หมดเลยนะครับเลือกนะครับ format SSD M2 ก็ format ละ ซึ่งมันน่าจะเร็วมากเลยนะ อาจเร็วไม่พอในการเล่น PS5 ได้อย่างราบรื่นหาก ประสบกับปัญหาในการเล่นเกมที่ติดตั้งในที่จัดเก็บ SSD M2 ให้ลองติดตั้งในที่จัดเก็บของคอนโซลแทน ความเร็วในการอ่าน 3478.013 เมกต่อวินาที อันนี้น่าสนใจนะ คือแสดงว่าบางเกมอาจจะเล่นไม่ได้ เขาก็เลยเตือนไว้ก่อนแต่นี่จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราลอง มาเปิดเกม Next Gen ดู แล้วก็ที่จัดเก็บ นะ ตอนนี้มันก็จะเห็นนะครับว่า ในเครื่องคอนโซลเองเนี่ยมันมีอยู่ 667 กิกนะครับที่ใช้ไปแล้วนะ แล้วก็ว่างอยู่ 184 กิก ลุงแมวโหลดเกมไว้ 450 กิกโดยประมาณ เนาะก็มีเกมเหล่านี้นะครับ แล้วก็มีแอปด้วย โอเค เดี๋ยวลุงแมวจะ เอาเกมเลือกนะครับ แล้วก็เลือกรายการที่จะย้าย ก็ลุงแมวก็จะย้ายเลยนะ มีเดี๋ยว ก่อนจะย้ายเราลองไปดูก่อนนะ ว่าที่จัดเก็บนี่ขนาด 1.01 เทราไบต์นะครับ ยังไม่มีอะไรเลยนะ โอ้โห หล่อมาก แต่ว่า พอขึ้นเมื่อกี้มาว่าอาจจะเร็วไม่พอก็ใจแป้วเล็กน้อย อ่ะ เราลองมา โหลดกันดู นะครับ move ไปเลยนะ เลือกรายการที่จะย้ายนะครับ แล้วก็เลือก หมดเลย ดูซิว่ามันจะใช้เวลาแค่ไหน น่าจะซดโฮกอยู่นะลุงแมวว่าอ่ะย้ายหมดเลยนะครับ ตอนนี้ลุงแมวจะย้าย ทั้งหมดเลยนะ ที่มีอยู่ในตัวเครื่องเนี่ย ย้ายไปที่ตัว SSD M2 นะครับ ตกลง ดูซิ ใช้เวลาแค่ไหน ใช้เวลาไปประมาณ 10 นาที ซึ่งเร็วมากๆนะสำหรับลุงแมวนะ <laughs> ไฟล์เกือบ 500 กิกนะครับ ใช้เวลา 10 นาทีนี้ถือว่าโอ้ น่าชื่นชม เดี๋ยวเรา โหลดมากันรัวๆ เราจะมาลองเกมแรกกันเลยนะครับ Ratchet and Clank นะ น่าตื่นเต้นมากว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะ Exclusive เฉพาะของ PlayStation 5 เลย นี่แหละ ตรงนี้แหละวัดใจ ว่ามันจะกระโดดอะไรหรือเปล่านะ ถ้ามันจะมี อาการกระโดดเกิดขึ้นอ่ะ กระตุกอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเกิดจากตรงนี้แหละ ก็ไม่นะครับเนี่ยวึบก็เปลี่ยนฉากได้นะ ไม่รู้สึกอะไรนะ ไม่รู้สึกว่ามีปัญหาในการเล่นอะไร ก็น่าจะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเกม Exclusive นะ จากRatchet and Clank นะครับสำหรับลุงแมวเอง คือไม่ได้วัดด้วย เครื่องมือทางสถิติอะไรนะ ก็คือจากความรู้สึกในการเล่นเนี่ย ก็รู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ต่อไปเดี๋ยวลองมาดู Ghost of Tsushima นะ เพราะว่า Ghost of Tsushima เนี่ย เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่เวลาพอเราตายอ่ะ แล้วมันจะเกิดใหม่ โอ้โห ตอนเล่น PS4 นี่คือนานมาก เดี๋ยวเราลองไปตายกันดูนะ <laughs> ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนในการเกิด อ่ะเดี๋ยวลงมาลองไปตายอีกรอบนึง เฮ้ย มา ปึ๊บ อันนี้หยุด อันนี้ไม่เกี่ยวนะ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่า เกมจะโหลดปึ๊บ 2 แค่นี้ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ได้ช้าอะไรนะครับก่อนนี้พอเข้ามาในเกมแล้วนะ ไอ้ตรง checking for add-on เนี่ยมันจะนานหน่อย แต่ว่าลุงแมวไม่แน่ใจว่าไอ้ความนานเนี่ยมันเกิดจาก การที่มันต้องต่อไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Ubisoft แล้วก็ เช็ค ข้อมูลหรือเปล่าอาจจะเป็นเรื่องอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตัวนี้หมุนอยู่นานเหมือนกันนะ นานในที่นี้ก็คือเนี่ยเท่าเนี้ยที่เราเห็นกันเนี่ยเนาะแต่ว่าพอเรา โหลดข้อมูลนะครับโหลดข้อมูลเกมต่างๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุงแมวลองสักอันหนึ่ง สมมติตัวนี้นะดูซิว่าใช้เวลาแค่ไหน ปึ๊บมา นี่นะครับนี่คือเวลาของการโหลด นะก็ใช้เวลาประมาณนี้ มาละนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลอง fast travel ดูนะ ไปที่ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน fast travel นะครับ ปึ๊บดูซิ 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 วินาทีนะ ประมาณนี้นะนี่นะฮะ Watch Dogs Legion นี่ก็จะมีอาการคล้ายๆกันนะก็คือ จะใช้ fast travel เยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าในเวอร์ชัน PS4 เนี่ย มันก็จะรอนาน มากเหมือนกันแต่ว่า พอมาเล่นบน PS5 ปุ๊บแล้วก็แป๊บเดียวนะรู้สึกกระโดดแป๊บเดียว ก็ถึงเลยนะครับโหลดแป๊บเดียวเท่านั้น เดี๋ยวลุงแมวลองดูว่าบน SSD ของ Transcend เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ ตัวนี้คือเริ่มต้นเกม ประมาณนี้
Press cross button.
นี่นะลองดูนะเราจะโหลดแคมเปญนะครับปึ๊บ continue ไปเลยนะดูซิว่าใช้เวลาเท่าไหร่ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ประมาณ19วินะ ฮ่าก็นานอยู่นะ19วินะครับ
I've marked a potential recruit for you.
แล้วก็ ไป fast travel เหมือนกัน ลองนะ ไปละ1 2 3 4 5 ประมาณ 5 วินะ
All right, I'm tracking a new recruit for you, but you have to promise not to make a mess in your pants when you hear who it is.
โอ เคเรามาลองกันดูนะครับ Watch Dogs Legion ดูซิว่า มีความแตกต่างกันไหมนะ โว้ว วุบ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
Press cross button.
อันนี้จริงตอนนั้นก่อนหน้านี้ไม่ได้นับนะอันนี้คือ SSD ของ Play 5 ละแต่ว่า โอ้ เร็วกว่าครับ เร็วกว่า อ๋อ เร็วกว่ารู้สึกได้ เราลองดูตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยประมาณ 19 วินะ ลองดูนะครับ ปั๊บ เอานะ ไปแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 5 16 5เร็วกว่า เร็วกว่านะ เร็วกว่า แต่ถ้าถามว่าเร็วกว่าเยอะไหมก็เร็วกว่าไปประมาณ 3 วินาทีแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราลองมา fast travel กันดูนะ ที่ทำไว้คือประมาณ 5 วินะ ลองดูนะ 1 2 3 4 5 ประมาณเท่ากันนะ ดูลุงแมวนับช่วย <laughs> ลองอีกที 1 2 3 4 5 ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดู Assassin's Creed Valhalla กันบ้างนะครับ ลองไปที่ โหลดเกมเลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ประมาณ 14 วินาทีนะ แล้วก็เราลองมา fast travel กันดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8เร็วขึ้นมาแล้วแต่ฉากด้วยนะครับว่าเรา fast ไปที่ไหนประมาณ 8 วินาที จากที่ทดลองได้เทสมานะครับผมก็พบว่าตัว SSD ของ Transcend ตัวเนี้ย ก็ถ้าเกิดเราซื้อมาใส่นะครับ ก็จะเพิ่มการเก็บเกมได้ เฉลี่ยกันไปนะ ทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับผมก็น่าจะประมาณ 15-16 เกมประมาณนี้นะ ถ้าบวกกับตัว Hard Disk ไม่ใช่สิ SSD นะครับของตัว PlayStation 5 เดิมเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าเกม ซึ่งรู้ไหมว่าก็ถือว่าเยอะแล้วนะ เป็นไหยาดองที่มีราคาทะลุเครื่อง PlayStation ไปแล้วนะครับ ราคาศูนย์นะ แน่นอนนะครับว่าความเร็วนะ ถ้าเทียบกันดูแบบไม่ได้เอานาฬิกาวัดนะครับ ใช้ความรู้สึกจับเนี่ย SSD ของ PlayStation 5 เร็วกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า SSD ของ Transcend เนี่ยก็ไม่ได้ช้าเลยนะ ก็อาจจะต่างกันแค่ประมาณไม่กี่วินาทีนะครับผม แล้วก็ในบางฟีเจอร์นะเช่น Fast Travel เนี่ยอาจจะไม่รู้สึกมาก อาจจะต่างกันนิดนึงตรงตอนโหลดเกมนะ โหลดหน้าเกมเข้ามาตอนแรกนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจนะ สามารถเล่นเกม Exclusive ได้ไม่มีปัญหานะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ากระตุกหรือว่าสะดุดอะไร ถ้าเกิดทำการเปรียบเทียบนะครับกับราคาประมาณ 5-6,000 บาทนะกับประสบการณ์ที่ได้รับลุงแมวก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมก็สามารถที่จะเล่นเกม PlayStation 5 นะทั้ง Exclusive แล้วก็เกม PlayStation 5 ของ Third Party เนี่ยได้แบบโอเคสบายๆนะครับอาจจะมีช้ากว่าตัวที่อยู่ในเครื่องไปนิดนึงนะแต่สำหรับลุงแมวเองก็ไม่รู้สึกว่ามันต่างกันมากขนาดนั้นนะครับลุงแมวขอขอบคุณทาง Transcend นะครับที่ทำการส่งเจ้าตัว SSD ตัวนี้มาให้ลองนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจนะสามารถคลิกรายละเอียดนะครับที่ใต้วิดีโอได้นะครับผมที่คอมเมนต์แรกนะเขาก็จะมีมาลดราคาเป็นระยะระยะนะครับผมลองคลิกเข้าไปดูได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลอง SSD PlayStation 5 นะท่านผู้ชมมีประสบการณ์การใช้งานกับ SSD ตัวนี้ยังไงบ้างก็แบ่งปันกันมาได้นะครับผมเพราะว่าลุงแมวเนี่ยก็ลองแบบสัมผัสแรกเท่านั้นเองนะยังไม่ได้ลองในระยะยาวนะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับลุงแมวไปก่อนแล้วสวัสดีจ้า